สวัสดีครับทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของเราอีกครั้งวันนี้เรามีเกมที่ถือว่าเป็นบิ๊กแมตช์ของพรีเมียร์ลีกมาเล่าสู่กันฟังกับการพบกันระหว่างสองทีมยักษ์ใหญ่ลิเวอร์พูลและและแมนเชสเตอร์ซิตี้ที่เกิดขึ้นเมื่อคืนนี้ที่สนามแอนฟิลด์เกมนี้เต็มไปด้วยความเข้มข้นทั้งการดวลกันของนักเตะระดับโลกและการวางแท็กติกของสองผู้จัดการทีมถือเป็นอีกหนึ่งเกมที่แฟนบอลทั่วโลกตั้งตารอชมและแน่นอนว่าเราจะมาสรุปผลการแข่งขันพร้อมกับไฮไลท์สำคัญและสถิติที่น่าสนใจให้ทุกคนได้ติดตามกันในคลิปนี้ครับ เกมนี้ลิเวอร์พูลแสดงให้เห็นถึงความแข็งแกร่งด้วยชัยชนะ สองถึงศูนย์ โดยได้ประตูจากโคดี้กักโปในครึ่งแรกและโมฮัมเหม็ดซาลาห์ทำประตูที่สองจากจุดโทษในครึ่งหลัง ผลงานของซาลาห์โดดเด่นมาก ทำให้เขาได้รับเลือกเป็น Man of the Match แมนเชสเตอร์ซิตี้ต้องเจอกับปัญหาในหลายด้านทั้งการครองเกมที่ลิเวอร์พูลกดดันสูงจนพวกเขาไม่สามารถสร้างโอกาสยิงตรงกรอบได้อย่างชัดเจน ผู้เล่นตัวหลักอย่างเออร์ลิงฮาลันด์ก็ถูกเกมรับของลิเวอร์พูลจำกัดพื้นที่ได้อย่างยอดเยี่ยม เริ่มจากการครองบอลแมนเชสเตอร์ซิตี้ได้เปรียบเล็กน้อยที่ ห้าสิบหกเปอร์เซ็นต์ เทียบกับ สี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ ของลิเวอร์พูล แต่เมื่อพูดถึงโอกาสสำคัญลิเวอร์พูลสร้างโอกาสได้ถึง ห้า ครั้งขณะที่แมนซิตี้มีเพียง หนึ่ง ครั้ง ลิเวอร์พูลยิงทั้งหมด สิบแปด ครั้งเทียบกับ แปด ครั้งของแมนซิตี้โดยค่า Expected Goals เอ็กซ์ จี ของลิเวอร์พูลอยู่ที่ สามจุดห้าเจ็ด ซึ่งแสดงให้เห็นถึงคุณภาพโอกาสที่ดีกว่าเมื่อเทียบกับ ศูนย์จุดแปดสี่ ของแมนซิตี้ ในส่วนของเซฟประตูผู้รักษาประตูแมนซิตี้เซฟได้ ห้า ครั้งขณะที่ลิเวอร์พูลต้องเซฟเพียง สาม ครั้ง แมนซิตี้ก็ทำได้ดีกว่าในเรื่องการผ่านบอล โดยมี ห้าร้อยสี่สิบสี่ ครั้งเทียบกับ สี่ร้อยสิบห้า ครั้งของลิเวอร์พูล แต่ดูเหมือนว่านั่นไม่เพียงพอที่จะช่วยให้พวกเขาทำสกอร์ในเกมนี้ได้เกมนี้ยังมีความเข้มข้นในด้านเกมรับ โดยมีใบเหลืองทั้งหมด สี่ ใบลิเวอร์พูล หนึ่ง ใบ และแมนซิตี้ถึง สาม ใบนอกจากนี้ยังมีฟรีคิก เก้า ครั้งจากแมนซิตี้เทียบกับ เจ็ด ครั้งของลิเวอร์พูล อีกจุดที่ต้องชมคืออาร์เน่สลอตที่พาทีมลิเวอร์พูลกลับมาสู่ฟอร์มการเล่นที่ยอดเยี่ยม ในฤดูกาลนี้พวกเขาชนะเกมสำคัญทั้งในลีกและแชมเปี้ยนลีกถือเป็นทีมที่น่าจับตามองมากที่สุดในปีนี้ เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับความคิดเห็นเกี่ยวกับเกมนี้คอมเมนต์บอกเราด้านล่างได้เลยและอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และติดตามช่องเราไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ